ของเราค่ะ ต้องเอาเข้าไปที่เตาเผาแร่
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่ในเกม Free Fire
อื่นค่ะ เราเก็บมันเองเลย
ตรงนี้ก็คือเวลา เดี๋ยวอีกไม่นานเราก็จะเข้าไปในเกมแล้ว ไปดูกันเลย
เยอะมากๆไม่ว่านี่ได้มาหลายกองเลยค่ะ ส่วนบล็อกอื่นค่ะ เราเก็บด้านบนนี้ นั่นแหละ จากนั้น redstone ที่เป็นบล็อกก็คลายออกค่ะ เราได้รู้ว่ามีเยอะแค่ไหน เย้ว่าได้มาแล้วยี่สิบสองเม็ดโอ้โหนี่มันคือแบบเสียดายเลยค่ะ จากสิบหกเม็ดเนาะรวมกับของเดิมเป็นยี่สิบสอง เราก็
อ่ะเราเข้ามาแล้วนะคะ แล้วก็ ตกลงไปในพื้นแสนน่ากลัว น่ากลัวจริง ถ้าใครอยู่ในเกมก็บอกเลยว่าน่ากลัวนั่นคือฝ่ายตรงข้ามนะคะ เราก็จะลงตรงนี้ที่ที่เพื่อนเราเคย ลงบอกเลยว่าเป็นที่ที่ดีอยู่นิดนึง แต่ดูไปดูมามันไม่ค่อยดี
ก็เผาตรงนี้ค่ะ
สีฟ้าตรงนี้ก็คือแผนที่แบบคือความปลอดภัย และตรงแผนตรงนี้ก็คือแผนที่ จะพูดซ้ำ ก็คือพูดติดอ่างนิดหน่อยไม่เป็นไรหรอกเนาะ
แค่นี้ค่ะ
โอเคค่ะ แล้วก็ลง
มี item ไหนที่
ลงแล้วก็ตาย เดี๋ยวคอยดูไม่เชื่อ
ที่สามารถย่างอาหารได้ ย่างเนื้อได้
ลงแล้วอาจจะไม่ตายก็ได้ ไม่ตายหรืออาจจะแบบแพ้
โดยที่ไม่ต้องใช้
ไม่แพ้หรืออาจจะตาย พูดซ้ำไปแบบนี้กวนๆทุกชมอยู่แล้วด้วยล่ะ
แต่ก็มีข้อดีที่มาก
แต่ก็เราก็เห็นศัตรูอยู่นะสองคน
ค่ะดังนั้น กลับมาใช้ไฟ เอาเยอะๆหน่อย ไม่ได้ก็พอค่ะ
ไม่มีใครนะ
ไฟ
ถ้าไม่มีใครไปแล้วนะ โอ้ย แบตจะหมด
หมู่บ้านวิลเลจเจอร์นี้รู้สึก
ไม่หมดหรอกชาร์จแบตอยู่
เพราะว่าเรามาอยู่ใกล้กับบล็อกเกิดใหม่นั่นเองแล้วเราไม่ได้มีการปกป้องวิลเลจเจอร์เนาะ คือไม่น่า
ทุกคนอาจจะสงสัยนะคะว่าตรงนี้คืออะไร ทุกคนลองอ่านดูใครที่อ่านออก
จะแบบกลายเป็นหมู่บ้านร้างแล้วแหละเราน่าจะมาทำการ
เขตปลอดภัยจะแสดงภายในสองนาที เพราะฉะนั้นเหลืออีกแค่หนึ่งนาที
กลายเป็นหมู่บ้านของหมีค่ะ
หลังนี้เราเคยมาแล้ว นี่นั่นไง
ก็ไม่เป็นไรว่าคนกัน
เราก็เดินต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
แบบมีเยอะแยะค่ะ
คลิปนี้อาจจะจบเร็วนิดหน่อย
ไม่รู้คนก็อยาก
ก็ไม่เป็นไรนะคะ
รอบๆนี้ค่ะ
ไม่เป็นไรนะ
สามหมู่บ้านละ
อ๋อนี่สีฟ้าพี่ลืมแนะนำนี่คือรางวัลพิเศษคือ ดวงวิญญาณ สีฟ้าคือดวงวิญญาณที่พิเศษ คือรางวัลที่พิเศษที่สุด ถ้าใครได้เยอะบอกเลยว่าได้รางวัลเยอะแน่นอน และอาจจะมีโอกาสได้สกินใหม่ก็ได้ อันนี้ไม่รู้นะ นี่คือแต่งมาเอง
เรา
ฮ่า
เอาของที่เรามีมาคราฟเป็น
นี่เจออีกแล้ว โชคดีจังเรา
รางรถไฟธรรมดาด้วย ได้มาแล้วค่ะ ทีนี้สิ่งที่เราต้องการคืออะไร
เฮ้ยคน ยิงมันก่อน เย้
น้ำเนาะ ตรงนี้ค่ะเราเปลี่ยนเป็น
เกือบตาย
นี้
เกือบตาย แต่วันนี้มีตายแน่นอนบอกแล้วไงว่ามา
ล่าง
อยู่ตรงนี้ต้องตาย
ก็ล่าง
ทางเข้าทางเข้า ชึบ
ตรงนี้แล้วกันนี่อ่ะนี่มาตรงนี้หน่อยค่ะ
โชคดีที่มีชุดเกราะ ไม่มีชุดเกราะร้ายแน่นอน
เอาวาง
นั่นไงศัตรูเห็นแล้ว
ทีนี้
มันไปทางนั้นก็ แกมานี่ เป็นผู้ชายซะด้วย
วางรางรถไฟธรรมดาค่ะ
ไม่ ไม่
ต่อไปก็คือนี้ค่ะเรามีกอง
โอ้เกือบ ไอ้นี่มันยิงเก่งจังอะ
มีเก้ากองค่ะก็ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ไปไหนแล้ว
โอเคประมาณนี้แล้ว
เราต้องซ่อน
ตรงนี้ก็วางเป็น overlay ค่ะ
ซ่อนแล้วก็ ยิง
วางโต๊ะกั้น ตามด้วยริเวอร์อ่ะ
โอ้ย ยิงโดนกำแพง ขอโทษนะทุกคน
ก็มีสามตรงนี้แล้วกันค่ะหนึ่ง ใส่เลย
ออกจากตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้มันอันตราย ที่ไหนอันตรายที่นั่งยิ่งตาย ถ้าใครอยู่ในที่ที่คนเยอะ และอันตราย และไม่ตาย ถือว่าเรียนเก่งสุดยอด ไม่ใช่เรียนเก่งสิ เล่นเก่งสุดยอด
ไมค์ครับที่
โห แถวนี้น่าจะมีคนมาเยอะแน่นอน
เป็นแบบคาบล็อกได้ ขณะที่
เราต้องรีบยิงศัตรูก่อน ไม่งั้นเรา
คาบล็อกได้นั่นเอง
เฮ้ย ไม่งั้นเราตาย ไม่งั้นเราตาย
ตัวก็หนึ่งตัว
เหมือนเขาจะไม่มีอาวุธนะ วิ่งหนีกันแบบนี้
ไมค์ครับ ไหนเอ่ย อ่ะรับไมค์ครับเลย นี่ก็เอาเหล็กเก็บไปคืน <laughs> ก็ใช้อย่างประหยัดนี่คือไมค์ครับมาฮาร์ดคอร์ค่ะเรายังไม่ถึงเครื่องเลยอ่ะมีข้าวของทรัพยากรเยอะแน่นอนค่ะถ้าเราจะวางเตียงเราต้องสร้างไว้ใต้กองไฟเนาะไฟที่เราเห็นค่ะก็จะสวยมากขึ้นนั่นเองแต่ทีนี้เราไม่ได้เน้นที่การที่จะตกแต่งใช่ไหมเราเน้นที่การทำฟาร์มตอนนี้ค่ะฉะนั้นก็ไม่จำเป็นที่จะต้องวางเตียงอยู่ข้างล่าง เอามานะคะ
เฮ้ย รู้สึกนั่นไง
ได้เป็นไมค์คราฟที่เครื่องค่ะ
อยู่ไหน
ต่างคือ
โอ้ย
นี้ลองวางลงไปนะ วิ่งได้ไหม อ่าวิ่งได้ค่ะสามารถที่จะขยับได้ก็ถือว่าเล่นได้แล้วอย่างต่อมาที่เราต้องการคืออะไรเอ่ย
ตาย
ได้ค่ะตรงนี้
ถ้างั้นวันนี้ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ค่ะ เพราะเวลา
มาค่ะ
เพราะวัน เวลาจะเล่นเกม Free Fire ก็เล่นวันละหนึ่งครั้ง
ซ้ายโอเค
ถ้าตายเร็วก็จบคลิปแค่นิดเดียวนะคะ วันนี้
ได้
เดี๋ยวนะคะ
ถามว่าอะไรต่อ
นี่ วันนี้ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ค่ะ
ตรงนี้ค่ะ
บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ
เราย่าใหม่
กด ซับสไครบ์ ด้วย
ค่ะก็คือ
และถ้าใครรู้วิธีเล่นแบบเกรียนๆ อย่าลืมบอก พี่คอมเมนต์ด้วยนะคะ คอมเมนต์ใต้คลิปเลย
ว่าใช่ไหมเราจำเป็นที่จะ
ถ้าวันไหนได้เล่นด้วยกัน กับเพื่อน
ไม่ได้ไปได้มาเอ๊ะ
เราก็จะมาเล่นอีกนะคะ
ปิดตรงนี้เลยเราจะได้แบบนี้ ได้แล้วเนาะ